สวัสดีค่ะปูโหลแจ้งกลับไปโรงเรียนก่อนนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะปูโหลน้องตามโรงเรียนก่อนค่ะ
ค่ะ อันนี้ของใคร ปูหลนจะไปทำบุญนะคะ อันนี้โควต้าของพี่ปูหลนนะคะ จะไปทำบุญให้นะคะ
เดี๋ยวด่วนนะ
บ๊ายบายลูกโป่งเรียกบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ขนมถั่วแปบค่ะ กล่องละยี่สิบบาทนะคะ ทำตามออเดอร์ค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ ช่วงนี้แก้วไม่ค่อยสบายค่ะ ไอหวัดลงคอ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ทำขนมไปด้วย ฟังพ่อจ๋าร้องเพลงไปด้วยจ้า เอียวลั่นปักค่ะ
อ้ายเป็นหยัง คือว่าเป็นนักติดจัง จนควายตำแต่ปีก็อ้อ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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
มาเก็บดอกอัญชันจ้า เอาไปทำขนมถั่วแปบนะคะ มาเก็บหลังบ้านอาแอน ไพวันจันทร์สิงห์นะคะ เสียงแหบ เสียงไม่ค่อยมีจ้า ไอ หวัดลงคอ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ หลังบ้านอาแอนนะคะ กำลังทำหลังบ้านกันอยู่นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เสียงแก้วก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ เสียงแหบค่ะ หวัดลงคอนะคะ มาเก็บ ดอกอัญชันทำขนมถั่วแปบจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้น้องแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ